สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา reaction นะคะ ตัวอย่างภาคสองของสวรรค์ประทานพรเรามาดูกันเลยดีกว่า <laughs> มันมีอันใหม่มาอันที่ทอยลูกเต๋าว่ะ แก แก ฉากลูกเต๋าแล้วก็หน้าหัวเฉิงอะแก แล้วแบบ ท่านราชาผีเขาก็ต้องโชคดีตลอดอยู่แล้วป้าเขาก็ทอยได้หกตลอด ส่วนองค์ไทจื่อของเรานะไม่ต้องพูดถึงทอยยังไงก็ได้หนึ่งแต้มอะแกแต่ก็น่ารัก แล้วแบบเขาจะทอยแข่งกันนะ แล้วก็แบบมีม่านมากั้นนะคนอื่นมองไม่เห็นหน้าราชาผีเลยนะเว้ยแต่ราชาผีก็คือเขาอะก็อันนี้ spoil จากในหนังสือไงว่าเขาแบบเออเจอกันครั้งหน้าจากภาคแรกใช่ไหมถ้าเจอกันครั้งหน้าข้าจะเอาแบบร่างจริงให้ท่านดูอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะมาข้าจะมาพบท่านแบบร่างจริงของข้าอะไรอย่างงี้แล้ว <laughs> อันนี้คือภาคสองไงเขาก็จะได้เจอ เจอร่างจริงกันแล้ว แกอันนี้เขารูปปั้น รูปปั้นที่ หัวเฉิงแกะ โอ้ย ฉันอยากให้แกได้ยินเสียงมากด้วยตอนเนี้ยแต่เสียงมันไม่เข้าไง แบบแกะได้งามมากแม่ <laughs> โอ้ยแก ดูเนี่ยดูเนี่ยเขาแกะสวย แกฉันไม่อยากจะจินตนาการเลยอ่ะแกต้องไปซื้อหนังสือมาอ่านจริงๆนะใครที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือแกรอแค่ภาคสองมันไม่จบง่ายหรอกแกมันยังมีอีกตั้งแปดเล่มภาคหนึ่งมันเพิ่งไปเล่มเดียวเองภาคสองอย่างต่ำก็เออจบเล่มสองอ่ะแล้วอีกอีกที่เหลือล่ะแกต้องไปเอามาอ่าน เพราะคนข้างรัก เพราะคนข้างรักเพราะพระเอก number one ของเราก็คือหัวเฉิงนี่แหละแก ไป โอ้ยอะไรอีกอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอดูหัวเฉิงก่อน แล้วมันก็จะมีตัวอย่างแรกอีกนะที่ตรงเนี้ยอันเนี้ย โอ้ยแก ฉันดูวนดูตัวอย่างวนไปอะก็มันไม่มาสักทีอะอันนี้ก็คือสวรรค์นะคะ โอ้ยดูสิแกองค์เทพแต่ละองค์แบบ อย่างเท่อะอันนี้คือเขาจะเข้าประชุมกัน ใช่ไหม เขาจะเข้าไปประชุมแก จุนอู่อ่ะดูจุนอู่แบบ หนุ่มมากตอนแรกฉันจินตนาการเขาว่าเขาจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่านี้แต่อันนี้ยังหนุ่มอยู่เลยยังหล่ออยู่เลยค่ะ โอ้โห แล้วแบบโถงอลังการมากเลยอะ อันนี้น่าเป็นฉากที่เขาแบบสืบสวนคดีอะไรสักอย่างหนึ่งปะ อ๋อต่อจากด่านป้านเย่ไง ต่อจากหนานป้านเย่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 ใช่ใช่จำได้แล้ว อืมเซียเหลียนก็คือต้องได้ไปทำภารกิจที่เมืองผีอะแก โอ้ยแกดนตรีเพลงแบบ โคตรเข้าอะ แกดูเมืองผีถิ่นพระเอกนะเว้ยเราต้องไปเจอราชาผี เนี่ยฉากที่บ่อนนะเมื่อกี้ ไอ้ฉันร้อนฉันร้อน โอ้ยแกพระเอกแบบ หัวเฉิง taste ดีมากฉันบอกเลยตั้งแต่สัตว์แบบผีเสื้อเงินแล้วนะแกแล้วก็ยังมีแบบ เครื่องเงินเครื่องทองแบบกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเดินนะอะ โคตรหล่อบอกเลย <coughs> เป็นพระเอกที่แฟชั่นมากแล้วก็หล่อมากแล้วก็มีผมเปียแล้วก็มีผ้าปิดตาคือแบบอ c เซสซอรี่สร้อยคออย่างเงี้ยคือแบบเสน่ห์ มีเสน่ห์มาก แล้วก็คลั่งรักสุดๆแล้วก็เก่งสุดๆคือแบบอืม ดูสิฉันอยากให้แกได้ ได้ยินอ่ะดูสร้อยดูปลอกแขนอ้า ดูเขาสิแก โอ้ย หายใจเข้าพุทหายใจออกโทอมิตาพุทธ แก หลัวเขาหลัวเขาหลัวเขาแต่ละกรีด อิจฉาองค์ไทจือมากแต่ว่าเหมาะสมกันมากเพราะองค์ไทจืออ่อนหวานน่ารักน่ารัก สิ่งที่คุณคู่ควรค่ะสิ่งที่องค์ไทจือคู่ควร อ้ามาถึงถิ่นของข้า เจ้าชังก้าอุ้ย แก แกดูพอแบดบอยของเรา โอ้ยแก บอกเลยว่า ฮอเฉิงนะคือแบบแก หล่อ ฉันจะรีดูแค่เขาได้ไหม ฉันจะรีดูแค่เขาได้ไหม แล้วเพลงฉากเข้าเมืองผีแบบดนตรีขึ้นทีไรอะ เวลาเขาจะเจอกันน่ะแกแล้วเวลาดนตรีขึ้นทีไรมันแบบกินใจมันโคตรโรแมนติกเลยอะคือเขาไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะเว้ยแค่แบบจะเจอกันแล้วเพลงขึ้นน่ะแล้วทำไมมันต้องแบบ feel ดีขนาดนั้นวะ เนี่ย คือแบบเนี่ยโคตรเท่อะ เห็นไหมแค่แบบเออหัวเฉิงแค่เรียกชื่อแล้วก็หันอย่างเงี้ยทำไมมันต้องแบบ โรแมนติกอลังการขนาดนี้แล้วแกดูสิ ภาคแรกฉันเห็นแค่ครึ่งหน้าเขาตอนไปรับเจ้าสาวแล้วก็ตอนแปลงร่างวับวีวีแวบแวบอะไรอย่างงี้ไงภาคสองฉันต้องได้เห็นเขาเต็มตาเต็มสองตาแล้วก็เต็มเยอะๆด้วย แกดูฉันได้เห็นตาเขาแล้ว โอ๊ย กรี๊ดกรี๊ดไม่ไหวกรี๊ดไม่ไหวกรี๊ดไม่ไหว ปวดปากมากเลยแค่ดูไม่กี่นาทีอะปวดปากแล้วเลยยิ้มยิ้มแก้มฉีกเลยอะแก อ่ะ อันนี้คือฉันฉันอะหลังจากที่ฉันทำรี reaction แบบดู เอ่ออนิเมะมาแล้วไงแล้วฉันมาดูมาทำอันนี้ต่อแล้วคือปวดแก้มแบบต่อเนื่องมากเลยแก <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไปพักแก้มก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด